สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศที่ต้องบอกว่าทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในเวลานี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Elbit Systems ครับ เรามาเปิดกันด้วยตัวเลขที่น่าทึ่งตัวนี้เลยครับ ยี่สิบห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือมูลค่าของคำสั่งซื้อที่รอส่งมอบ หรือที่ในวงการเรียกว่า Backlog ของ Elbit แค่ณสิ้นไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวเลขที่สูงเป็นประวัติการณ์ขนาดนี้เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นภาพสถานการณ์ความมั่นคงของโลก ที่กำลังร้อนระอุได้แบบชัดเจนมาก ๆ เลยครับ แล้ว Elbit Systems คือใครกันแน่ คือต้องบอกว่าพวกเขาไม่ใช่แค่โรงงานผลิตอาวุธทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่เป็นผู้บูรณาการระบบหรือ System Integrator บทบาทของพวกเขาก็คือการนำเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ ระบบสื่อสาร หรือซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อน มาหลอมรวมเข้ากับแพลตฟอร์มยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่ออัปเกรด สร้างขีดความสามารถใหม่ๆ ที่เหนือกว่าเดิมครับ
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในเชิงธุรกิจและขนาดขององค์กรแล้วเนี่ย Elbit ยิ่งใหญ่แค่ไหนกัน
โอ้โห ดูตัวเลขในสไลด์นี้สิครับ ชัดเจนมาก ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย รายได้ของบริษัทพุ่งขึ้นเกือบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือกำไรสุทธิครับ เติบโตแบบก้าวกระโดดไปกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ตัวเลขพวกนี้เป็นผลโดยตรงจากสถานการณ์ความขัดแย้งทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปนะครับ ที่ทำให้ความต้องการระบบปืนใหญ่ แล้วก็กระสุนเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลจริง ๆ
และถ้าเรามาดูการกระจายตัวของรายได้ตามภูมิภาค จะเห็นเลยว่ายุโรปแซงขึ้นมาเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ โดยสัดส่วนเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ตามมาติดๆก็คืออิสราเอลเองที่ความต้องการในประเทศสูงขึ้นมาก ส่วนอเมริกาเหนือก็ยังเป็นตลาดเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญไม่แพ้กัน และในฝั่งเอเชียแปซิฟิกก็มีความต้องการระบบตรวจการทางทะเลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ
โอเคครับ ต่อไปเราจะมาลงลึกกันที่ตัวผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญของ Elbit กันบ้างครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์หลักของ Elbit เนี่ยครอบคลุมตั้งแต่ระบบอากาศยานไร้คนขับ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโดรน ระบบภาคพื้นดินและปืนใหญ่ ระบบบัญชาการและควบคุม ไปจนถึงการอัปเกรดระบบการบิน แต่จุดขายที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ Elbit แตกต่างจากคู่แข่งเลยก็คือ เทคโนโลยีทั้งหมดนี้ผ่านการพิสูจน์จากการใช้งานจริงในสมรภูมิมาแล้วโชกโชนครับ ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้อย่างมหาศาล ถ้าพูดถึงตลาดปืนใหญ่อัตจรนะครับ เอ ที เอ็ม สองพัน คือผลิตภัณฑ์เรือธงของ Elbit เลย เมื่อเทียบกับคู่แข่งตัวฉกาจอย่างซีซ่าจากฝรั่งเศสเนี่ย คือถึงแม้ว่าซีซ่าจะมีชื่อเสียงด้านความแม่นยำสูงมาก แล้วก็ผ่านการรบจริงในยูเครนมาแล้ว แต่จุดแข็งของ เอ ที เอ็ม ก็คือความยืดหยุ่นครับ สามารถติดตั้งบนรถบรรทุกได้หลาย ๆ รุ่น ต้นทุนก็ต่ำกว่า แถมยังมีเงื่อนไขการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่น่าสนใจกว่าด้วย นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ชนะสัญญาในหลาย ๆ ประเทศครับ ส่วนในตลาดโดรน Hermes เก้าร้อย ของ Elbit ถูกวางตำแหน่งไว้ในตลาดระดับบนเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ Bayraktar ที บี ทู ของตุรกีที่โด่งดังมากๆ Hermes เก้าร้อย เนี่ยบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มีระบบเซ็นเซอร์ที่ซับซ้อนกว่า แล้วก็มีระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมมาเป็นมาตรฐานเลย พูดง่ายๆก็คือ Hermes เก้าร้อย ถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจลาดตระเวนสอดแนมระยะไกลที่ต้องการความต่อเนื่องยาวนานเป็นพิเศษ มากกว่าการโจมตีแบบฉาบฉวยครับ ทีนี้เรามาดูเคสที่ใกล้ตัวเราแล้วก็น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง Elbit Systems กับกองทัพไทย ซึ่งต้องบอกว่าได้พัฒนาจากการเป็นแค่ผู้ซื้อผู้ขาย มาสู่การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กันเลยทีเดียวครับ กองทัพบกไทยนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ โครงการปืนใหญ่ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน ถูกนำมาประกอบในประเทศภายใต้ชื่อ เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที เอ็ม จี ซึ่งสร้างขีดความสามารถที่เรียกว่ายิงแล้วหนี หรือ Shoot and Scoot นะครับ ก็คือสามารถยิงแล้วเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งได้ทันที เพื่อความปลอดภัย เช่นเดียวกับเครื่องยิงลูกระเบิด Spear ที่ถูกนำมาติดตั้งบนรถบรรทุก เป็นรุ่น เอ็ม สามหกหนึ่ง เอ ที เอ็ม จี และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือโครงการ ดี สิบเอ็ด เอ ที่พัฒนาระบบจรวดลอยลำกล้องร่วมกับ ดี ที ไอ ซึ่งทั้งหมดนี้มันสอดคล้องกับนโยบายการป้องกันประเทศ ที่เน้นการพึ่งพาตนเองของไทยพอดิบพอดีเลยครับ ส่วนกองทัพอากาศ Elbit ก็เข้ามาอัปเกรดเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ของเรา ให้กลายเป็น เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris ที่มีขีดความสามารถเทียบเท่าเครื่องบินรบยุค สี่จุดห้า เลยนะครับ ขณะที่กองทัพเรือก็ได้จัดหาโดรน Hermes เก้าร้อย รุ่นสำหรับภารกิจทางทะเลโดยเฉพาะ เพื่อใช้ในการลาดตระเวน และยังมีขีดความสามารถในภารกิจค้นหาและกู้ภัยได้อีกด้วย เอาละครับ มาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของการวิเคราะห์ในวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการประเมินสถานะของ Elbit ผ่านมุมมองของ SWOT Analysis ครับ มาเริ่มกันที่จุดแข็งนะครับ ข้อแรกเลยชัดเจนที่สุดก็คือ backlog มูลค่ามหาศาลกว่า ยี่สิบห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ที่เป็นเหมือนหลักประกันรายได้ในระยะยาวให้กับบริษัท ต่อมาคือจุดที่ย้ำไปแล้ว นั่นคือเทคโนโลยีที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริง ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นที่หาจากที่อื่นได้ยากมากครับ นอกจากนี้การมีฐานการผลิตที่แข็งแกร่งทั้งในสหรัฐและยุโรป ก็ช่วยลดความเสี่ยงทางการค้าได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายคือความยืดหยุ่นในการบูรณาการระบบเข้ากับยุทโธปกรณ์ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วได้อย่างหลากหลายครับ ในส่วนของจุดอ่อนข้อที่น่ากังวลที่สุดคือความเสี่ยงทางการเมืองที่สูงมากครับ จากการที่บริษัทตกเป็นเป้าหมายของแคมเปญต่อต้านต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อทั้งภาพลักษณ์และการลงทุนเลย ข้อต่อมาก็คือข้อจำกัดด้านกำลังการผลิต ที่ยังต้องพึ่งพาฐานในอิสราเอลเป็นหลัก ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงในตัวเอง นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงงบประมาณกลาโหมของอิสราเอลในอนาคตก็อาจจะส่งผลกระทบได้เช่นกัน และสุดท้ายต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น จากแรงกดดันของนักลงทุนบางส่วนที่ถอนตัวออกไปครับ แล้วโอกาสละมีอะไรบ้าง โอกาสที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ก็คือวัฏจักรการสะสมอาวุธครั้งใหญ่ในยุโรปครับที่ทำให้ความต้องการปืนใหญ่พุ่งสูงขึ้นมหาศาล ขณะเดียวกันความตึงเครียดในเอเชียก็ขับเคลื่อนความต้องการโดรนทางทะเลให้เพิ่มขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนเกมไปเลยอย่างระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยเลเซอร์ Iron Beam ซึ่งมีศักยภาพในการส่งออกสูงมาก และแน่นอนครับ การขยายโมเดลการผลิตร่วมแบบที่ประสบความสำเร็จกับไทยไปยังตลาดอื่นๆ ก็เป็นอีกโอกาสที่สำคัญมากๆครับ
สุดท้ายมาดูกันที่อุปสรรคหรือภัยคุกคามครับ ข้อแรกที่น่ากังวลอย่างยิ่งคือ ความเสี่ยงจากมาตรการคว่ำบาตรการส่งออกอาวุธจากประเทศคู่ค้า ซึ่งอาจจะทำให้สายการผลิตหยุดชะงักได้ทันทีเลยนะครับ ตามมาด้วยการถอนการลงทุนของนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ที่คอยกดดันราคาหุ้นอยู่เสมอ การแข่งขันที่รุนแรงจากผู้ผลิตโดรนราคาถูก โดยเฉพาะจากตุรกีและจีนก็เป็นอีกปัจจัย และสุดท้ายก็คือปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่เปราะบาง จากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ อย่างวิกฤตในทะเลแดงที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละครับ
จากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนของสถานการณ์ที่ Elbit System กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้เลย สรุปง่ายๆก็คือ Elbit เป็นบริษัทที่กำลังประสบความสำเร็จอย่างสูงในเชิงพาณิชย์ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับพายุหมุนทางการเมืองและแรงกดดันด้านต่างๆ ที่รุนแรงมาก ดังนั้นความสามารถในการส่งมอบสินค้าให้ได้ตามสัญญา ท่ามกลางวิกฤตเหล่านี้ จะเป็นบททดสอบที่สำคัญที่สุดที่จะกำหนดอนาคตของบริษัทเลยครับ
และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ Elbit System ในเชิงยุทธศาสตร์นะครับสำหรับการเจาะลึกในตอนต่อไป เราจะมาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมการแข่งขันของบริษัทให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Five Forces Model
Elbit Systems หรือ ESLT เนี่ยมีความแข็งแกร่งในการแข่งขันมากน้อยแค่ไหน โดยเราจะใช้กรอบการวิเคราะห์ Five Forces ของ Porter มาช่วยประเมินกันครับ เพื่อดูว่าปราการของบริษัทแห่งนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า แล้วมันมีจุดเปราะบางตรงไหนซ่อนอยู่บ้าง ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
ดูตัวเลขนี้สิครับ ยี่สิบห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่า backlog หรือว่าคำสั่งซื้อที่รอส่งมอบ ที่ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของ Elbit Systems เลยนะครับ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่ามีความต้องการมหาศาล แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ มันเป็นเหมือนกำแพงเงินสดขนาดมหึมา ที่จะค้ำประกันรายได้ของบริษัทไปอีกหลายปีข้างหน้าเลยทีเดียว แต่คำถามสำคัญมันก็มีอยู่ว่า ปราการทางการเงินที่ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งไร้เทียมทานขนาดนี้เนี่ย มันแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานแรงกดดันต่างๆ ได้จริงหรอ แล้วมันมีรอยร้าวตรงไหนซ่อนอยู่บ้างที่เราต้องคอยจับตาดู นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่แรงกดดันแรกสุดเลย นั่นก็คือการแข่งขันภายในอุตสาหกรรม ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยลักษณะของมันเป็นตลาดแบบโอลิโกโพลีหรือก็คือตลาดที่มีผู้ขายน้อยราย ซึ่งหมายความว่ามีผู้เล่นยักษ์ใหญ่แค่ไม่กี่เจ้าที่ครองตลาดอยู่ ทำให้การแข่งขันมันไม่ได้วัดกันที่ราคาอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเกมที่ซับซ้อนมาก ทั้งเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็ความน่าเชื่อถือ
ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ในหน้านี้เลยนะครับ คือตัวเลข gross profit margin ที่เกือบจะ ยี่สิบ
ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมอย่างชัดเจนเลย นี่บอกเราว่าสินค้าของ Elbit ไม่ใช่สินค้าโภคภัณฑ์ แต่เป็นเทคโนโลยีที่มีมูลค่าเพิ่มสูงมาก ส่วน operating margin ที่ดูจะต่ำกว่านิดหน่อยเนี่ยเอ่อไม่ใช่สัญญาณของความไร้ประสิทธิภาพนะครับ แต่เป็นผลโดยตรงจากการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่จะทุ่มงบลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี สูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางเทคโนโลยีในระยะยาวนั่นเองครับ แล้ว Elbit เขาสู้ยังไงในสนามรบของยักษ์ใหญ่ คือเขาไม่ได้สร้างเครื่องบินรบไปแข่งกับล็อกขีดตรงๆนะครับ แต่ใช้กลยุทธ์ที่เฉียบคมกว่านั้นมาก นั่นก็คือปลาเร็วกินปลาช้าครับ แทนที่จะไปแข่งเรื่องขนาด เขาเน้นความคล่องตัว พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เจาะลึกในตลาดเฉพาะทางที่ตัวเองเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วอย่างเช่น พวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดรน และก็สงครามไซเบอร์ ความสำเร็จของกลยุทธ์นี้เนี่ยเห็นผลชัดเจนมากในตลาดสำคัญหลายแห่งเลยครับ Elbit ได้สร้างอาณาจักรของตัวเองในตลาดโดรนยุทธวิธี ด้วยโดรนตระกูลเฮอร์เมสที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริงมาแล้ว ขณะที่ระบบภาคพื้นดินก็เติบโตแบบก้าวกระโดดถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสล่าสุด เพราะเขาเป็นผู้ผลิตระบบปืนใหญ่แล้วก็กระสุนแบบครบวงจร ที่กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมาก แต่หัวใจสำคัญจริงๆเลยนะครับ คือความสามารถในการบูรณาการระบบที่ซับซ้อนเหล่านี้ให้ทำงานร่วมกันได้แบบไร้รอยต่อ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยากที่สุดเลยครับ ต่อกันที่แรงกดดันที่ สอง ครับ นั่นคืออำนาจต่อรองของลูกค้า คือในตลาดที่ลูกค้าหลักเป็นรัฐบาลเนี่ย ปกติแล้วอำนาจจะอยู่ในมือผู้ซื้อเสมอ แต่สถานการณ์โลกในปัจจุบัน มันกำลังพลิกสมการนี้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
หนึ่งในเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดของ Elbit เลยก็คือการกระจายฐานลูกค้าอย่างยอดเยี่ยม ลองดูที่สัดส่วนรายได้นะครับ อิสราเอล สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ยุโรป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อเมริกาเหนือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอเชียแปซิฟิกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเห็นว่าไม่มีภูมิภาคไหนที่ครองสัดส่วนมากจนเกินไป การกระจายตัวแบบนี้เนี่ยทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นสูงมาก ไม่ต้องไปพึ่งพาลมหายใจของลูกค้ารายใหญ่แค่รายเดียว แล้วก็ทนทานต่อแรงกดดันทางการเมืองได้ดีเยี่ยมเลยครับ
และปัจจัยที่พลิกเกมอย่างแท้จริงในตอนนี้เลยก็คือความขาดแคลนครับ ตอนนี้โลกกำลังเข้าสู่ยุค super cycle ของการใช้จ่ายทางทหาร ความต้องการที่เร่งด่วนมันพุ่งสูงแซงหน้ากำลังการผลิตไปแล้วทำให้อำนาจต่อรองที่เคยอยู่ในมือผู้ซื้อ ย้ายมาอยู่ฝั่งผู้ขายอย่างสมบูรณ์เลยครับ บริษัทอย่าง Elbit ที่มีสายการผลิตพร้อมแล้วก็มีของพร้อมส่งมอบ จึงอยู่ในสถานะที่เลือกได้มากกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ ท่ามกลางจุดแข็งทั้งหมดนี้ Elbit ก็มีจุดเปราะบางที่สุดซ่อนอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือสัญชาติอิสราเอล ซึ่งในภาวะที่โลกแบ่งขั้วชัดเจนแบบนี้ มันได้กลายเป็นความเสี่ยงทางการเมืองที่ประเมินได้ยากมาก มีรายงานการระงับสัญญาจากลูกค้าบางรายด้วยซ้ำ แม้ว่าบริษัทจะจัดการได้ในภายหลัง แต่มันก็เป็นเครื่องยืนยันว่าลูกค้านั้นยังมีอำนาจทางศีลธรรมและการเมือง เป็นอาวุธสำคัญที่สามารถนำมาใช้กดดันได้เสมอ
ทีนี้เรามาพลิกไปดูอีกด้านของสมการกันบ้าง นั่นก็คือแรงกดดันจากฝั่งซัพพลายเออร์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของ Elbit ในเวลานี้เลยครับ
ความท้าทายมันถาโถมเข้ามาจากหลายทางมากหนึ่งคือชิ้นส่วนสำคัญอย่างเซมิคอนดักเตอร์เกรดทหาร ที่ทั้งหายากและราคาก็แพง สอง คือปัญหาโลจิสติกที่คาดเดาไม่ได้เลยอย่างวิกฤตการณ์ในทะเลแดง ที่ทำให้ทั้งต้นทุนและเวลาขนส่งพุ่งสูงขึ้น และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดคือต้นทุนในการเปลี่ยนซัพพลายเออร์เนี่ยมันสูงมหาศาล เพราะชิ้นส่วนทุกชิ้นต้องผ่านการรับรองมาตรฐานใหม่ที่ซับซ้อนและใช้เวลานานมากทำให้ซัพพลายเออร์รายเดิมกุมอำนาจต่อรองไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลยครับ แล้ว Elbit รับมือยังไง เขาใช้กลยุทธ์ สอง ทางครับ ทางแรกคือการทำ vertical integration หรือการบูรณาการแนวดิ่ง พูดง่ายๆ ก็คือดึงกระบวนการผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำคัญๆอย่างเซ็นเซอร์หรือเลเซอร์ เข้ามาทำเองซะเลย เพื่อลดการพึ่งพาคนอื่น แล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ดีขึ้นด้วย ทางที่ สอง คือการสต็อกสินค้าเชิงกลยุทธ์ครับ แม้จะทำให้เงินสดจมไปกับสินค้าคงคลังในระยะสั้น แต่มันคือการซื้อความมั่นคง เพื่อให้สายการผลิตเดินหน้าต่อไป แรงกดดันที่ สี่ คือภัยคุกคามจากผู้เล่นหน้าใหม่ครับ ในยุคที่เงินลงทุนจากซิลิคอนแวลลีย์ไหลเข้าสู่เทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยคำถามก็คือ ประตูสู่อุตสาหกรรมนี้มันเปิดกว้างแค่ไหน คำตอบสั้นๆก็คือ ไม่เลยครับ เพราะมันมีกำแพงที่สูงชันมากๆขวางอยู่ กำแพงด่านแรกเลยนะฮะคือด้านกฎระเบียบและความมั่นคงที่ซับซ้อนมหาศาล ผู้เล่นใหม่ต้องใช้เวลาหลายปีเลยนะครับในการสร้างระบบให้สอดคล้องกับกฎการส่งออกอาวุธที่เข้มงวดอย่าง ไอ ที เอ อาร์ ของสหรัฐ ซึ่งเป็นข้อบังคับที่ควบคุมการค้าเทคโนโลยีป้องกันประเทศแบบละเอียดสุดๆ นี่คือคูเมืองที่กว้างใหญ่มากที่ต้องใช้ทั้งเวลาและเงินทุนมหาศาลในการข้ามผ่าน แต่กำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดอาจจะไม่ใช่กฎหมายนะครับ แต่คือความเชื่อใจ หรือมรดกที่พิสูจน์แล้วในสนามรบ ต้องย้ำเลยว่าในอุตสาหกรรมนี้ ความน่าเชื่อถือสำคัญกว่านวัตกรรมล้ำยุคครับ กองทัพเขาไม่เสี่ยงชีวิตทหารกับเทคโนโลยีที่ดูสวยหรู แต่ยังไม่เคยผ่านการทดสอบจริงแน่ ๆ การที่ผลิตภัณฑ์ของ Elbit ถูกใช้งานและรับรองโดยกองทัพอิสราเอลในสนามรบจริง ๆ จึงเป็นกำแพงทางจิตวิทยาที่สตาร์ทอัพหน้าใหม่ยากที่จะทลายลงได้ และกำแพงด่านสุดท้ายที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือความซับซ้อนในการบูรณาการระบบครับ คือสตาร์ทอัพอาจจะสร้างซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ยอดเยี่ยมได้ แต่การนำ เอ ไอ นั้นไปติดตั้งบนเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก หรือรถถังเมอร์คาวาที่มีอยู่เดิม โดยไม่ทำให้ระบบรวนเนี่ย มันคือศาสตร์และสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย Elbit คือผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ครับ และความรู้นี้เป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบได้ยากจริง ๆ มาถึงแรงกดดันสุดท้ายกันแล้วครับ ภัยคุกคามจากสินค้าทดแทน แต่สำหรับ Elbit แล้ว เรื่องนี้อาจจะต้องมองมุมกลับนิดหนึ่งครับ เพราะสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นภัยคุกคาม กลับกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาเลย คำถามที่นักลงทุนหลายคนอาจจะกำลังคิดอยู่ในใจก็คือ เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างโดรน สงครามไซเบอร์ หรือระบบจำลองการรบเนี่ย มันกำลังจะเข้ามาทำลายล้างธุรกิจยุทโธปกรณ์แบบดั้งเดิมหรือเปล่า แล้ว Elbit จะได้รับผลกระทบยังไง
คำตอบนี้น่าประหลาดใจมากครับ Elbit ไม่ได้กำลังจะถูก disrupt แต่พวกเขาคือผู้ disrupt เสียเอง ใช่แล้วครับ บริษัทคือผู้นำในการสร้างเทคโนโลยีทดแทนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นโดรนยุทธวิธีที่กำลังเข้ามามีบทบาทแทนที่เครื่องบินลาดตระเวน โซลูชันด้านไซเบอร์ที่รายได้เติบโตถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือระบบจำลองการฝึกที่ล้ำสมัย ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้ลูกค้าประหยัดงบนะครับ แต่ยังสร้างการผูกมัดกับระบบของ Elbit ในระยะยาว หรือที่เราเรียกกันว่า Vendor Lock-in นั่นเอง
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกแรงกดดันทั้ง ห้า ด้านไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะถอยออกมามองภาพใหญ่ แล้วก็ประเมินกันว่าท้ายที่สุดแล้วปราการของ Elbit Systems นั้น แข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่
ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยครับ จะเห็นว่า Elbit มีความทนทานในระดับที่สูงมากต่อการแข่งขัน ภัยจากผู้มาใหม่ แล้วก็สินค้าทดแทน โดยใช้นวัตกรรมและความคล่องตัวเป็นอาวุธหลักเลย ส่วนแรงกดดันจากผู้ซื้อ แม้จะยังคงมีอยู่ แต่ก็ลดความรุนแรงลงไปเยอะจากภาวะขาดแคลนทั่วโลก จุดที่เป็นความท้าทายสำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นอำนาจต่อรองของซัพพลายเออร์
และข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่ากลยุทธ์เหล่านี้มันได้ผลก็คือตัวเลขทางการเงินที่จับต้องได้นี่แหละครับ กราฟนี้แสดงให้เห็นเลยว่า Non-GAAP Operating Margin ขยายตัวจาก แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ Non-GAAP อี พี เอส หรือกำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้ว พุ่งสูงขึ้นถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ นี่คือบทพิสูจน์ว่าความแข็งแกร่งเชิงกลยุทธ์นั้น ถูกแปลงเป็นผลกำไรที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด
แต่ก่อนจะจบการวิเคราะห์นี้มีคำเตือนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือความเสี่ยงเฉพาะตัวที่ตัวเลขในงบการเงิน อาจจะบอกเราได้ไม่ทั้งหมดครับ ความเสี่ยงสำคัญที่ต้องจับตาไม่กระพริบเลยมีอยู่ สอง อย่างครับ หนึ่ง คือความเสี่ยงทางการเมืองที่ผูกติดอยู่กับสัญชาติอิสราเอล ซึ่งอาจนำไปสู่การคว่ำบาตรหรือยกเลิกสัญญาได้ทุกเมื่อ และ สอง คือความเปราะบางของห่วงโซ่อุปทาน ที่อาจจะหยุดชะงักได้ทันทีหากความขัดแย้งในภูมิภาคขยายวงกว้างขึ้น และสุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้นักลงทุนได้ขบคิดกันก็คือ ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี และความคล่องแคล่วเชิงกลยุทธ์ของ Elbit จะสามารถเอาชนะจุดอ่อนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ฝังลึก และติดตัวมากับบริษัทได้ต่อไปในระยะยาวหรือไม่ นี่คือแก่นกลางของบทวิเคราะห์การลงทุนใน Elbit System ที่ทุกคนต้องหาคำตอบด้วยตัวเองครับ
สำหรับการวิเคราะห์หุ้นด้วย SWOT และ Five Forces Model ในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ